ตัวกล้อง AT-M 40R นะครับ แล้วก็ AT-M60TR นะ
ตัวนี้จะใช้ชิปนะครับ Sigma Star นะ หรือว่า M Star Chip นะ จะเป็นซีรีส์เดียวกันก็คือ M เหมือนกันนะครับ AT ย่อมาจาก Action M ก็คือซีรีส์ของชิปเซ็ตนะครับ แล้วก็ รหัสเลข 40 กับ 60 ก็คือรูปทรงของ body นะครับ อันนี้จะเป็น 40 อันนี้จะคือ 60 นะครับ body ทรง 60 นะครับ จะทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับ AT S 60 TR นะครับ 60 ก็คือ body ทรงนี้นะครับ อันนี้ Q37 ก็ body ทรงนี้นะ จะใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับการเชื่อมต่อ AT-M 60TR การเชื่อมต่อ 2 ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ ทั้ง AT-M 60TR แล้วก็ AT-M 40 ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ ก็คือ SubCam Pro นะ ผมแนะนำนะครับ ผมลองใช้ HelloCam หรือว่า 4K Sport Pro แล้วไม่รองรับนะ
AT-M 60TR ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องชิปนะครับ M Star ชิปนะหรือว่า ชื่อใหม่ก็คือ Sigma Star นะ ตัว body จะเป็น body ทรงเดิมนะครับ ที่เราคุ้นเคยก็คือเหมือนกับตัว AT-Q 37CR แล้วก็ AT-S 60TR นะครับ ใส่ เคสร่วมกันได้นะครับ อุปกรณ์พวก อุปกรณ์เคสโปร่งแบบนี้นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะ แล้วก็จะมีพวกเคสกันน้ำก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ทั้งหมดแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือตัวเคสกันน้ำที่สามารถใช้ร่วมกับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คือเคสที่ต่อ power bank ข้างนอกได้นะครับ หรือว่าต่อสายไฟ external power ได้ ก็สามารถใช้ร่วมกับ body ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครสามารถที่จะใช้งาน นะครับ อุปกรณ์นะครับส่วนควบอื่นๆนะ อย่างเช่นมีเคสโปร่งพวก GoPro นะครับ GoPro 567 นะครับ ก็สามารถที่จะเอามา modify นะครับ หรือว่าดัดแปลงนะครับ เข้าไปใช้งานได้นะผมเคยทำ คลิปไปให้อยู่นะ ครั้งที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วผมก็ทำคลิปไปให้ดูนะครับว่าสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ส่วนควบร่วมกับพวก GoPro ได้นะครับ ตัว body นะครับจะเคลือบด้วย Rubber Stick นะ ก็จะมีความหนืดๆเหนียวๆหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อทิ้งไปนะครับอนาคตนะครับ อาจจะมี การละลายนะครับติดไปนะครับแบตเตอรี่นะครับของตัวนี้จะเป็นทรงเดิมนะครับ ก็คือตัวทรงของตัว SJ 4000 นะครับ แล้วก็ Eken H9R H6S นะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์พวกแบตเตอรี่นะครับ ร่วมกับพวกตระกูลเดิมๆนะครับ ได้หมดนะตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นความจุนะครับ 1050 มิลลิแอมป์นะครับ ที่แถมมาก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ่ายได้เฉลี่ยนะอายุแบตเตอรี่ถ่ายได้เฉลี่ยประมาณ 40 นาที นะครับคร่าวๆนะ ถึง 50 นาทีนะครับคร่าวๆแต่ว่าถ้าอยากให้จุ มากกว่านี้ก็แนะนำให้เป็น 1350 มิลลิแอมป์อนะครับ จะเป็น ก้อนสีเทาๆนะเราจะเขียนว่า 1350 มิลลิแอมป์ตัวนั้นก็ถ่ายได้เกือบ 2 ชั่วโมงนะ แต่ก็ ต้องเฉลี่ยนะครับ ตามความละเอียดแล้วก็ resolution นะครับในการปรับนะครับ อย่างเช่น การสั่น แล้วก็รูปแบบของการปรับทรงปรับแสงนะครับ แล้วก็ปรับจอนะครับ ประมาณนี้ก็จะช่วยให้ถ่ายได้ยาวนานขึ้นนะ ตัวกล้องเป็น Type C นะครับ รองรับ external mic นะครับ แบบ USB Type C แบบนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของตัวในเมนูนะ มันจะมีการ แตกต่างนะครับ จากพวกเวอร์ชันเดิมๆนะครับ ที่เราเคยใช้งานนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมาลองดูที่เมนูกันเลยแล้วกันนะครับ เปิดเครื่องก็กดปุ่ม โหมดนะครับ ค้างไว้นะ เมนูนะครับก็จะมีเป็น 5K นะครับถ่ายสูงสุดที่ 5K นะครับ resolution นะครับ 5K ที่ความละเอียด 5K นะครับจะไม่รองรับการสั่นนะ ความละเอียด 5K จะไม่รองรับการสั่นนะครับ ความละเอียดที่ถ่ายได้สูงสุด แล้วก็ต่ำสุดนะครับ ก็คือ 720p 30 เฟรม per second นะครับ ความละเอียดที่รองรับการสั่นก็คือตัว 4K 60 เฟรมลงมาจะรองรับการสั่นนะ นี่ให้ดูก่อนนะว่าเป็น 5K นะครับ จะไม่สามารถที่จะ ปรับเลือกเมนูการสั่นได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มนี้นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ ก็ดูที่ ES นะครับ มันจะไม่รองรับนะครับความละเอียดนี้ลงไปนะครับ การตั้งค่าอื่นก็เดี๋ยวไปลงรายละเอียดนะครับ ในการแกะกล่องนะ อันนี้จะให้ดูแค่คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ ความละเอียดที่ 4K 60 เฟรมลงไปนะครับ ถึงจะเปิดนะครับ ES ได้นี่ นะครับ เปิด ES ได้นะครับ ก็จะเปิดเป็น ES นะ ตรงนี้นะครับ การทัชสกรีนนะ ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง แปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามือที่ผมกดอีกปุ่มหนึ่งเนี่ย มันจะไปอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันว่า ทัชสกรีนมันตรงหรือเปล่านะ การสลับจอนะครับ สลับจอหน้านะ สลับจอหน้าก็คือให้กดปุ่มนะครับ ปุ่มด้านล่างนะ ก็จะเป็นการสลับจอหน้านะครับ กดค้างไว้นะครับ แต่ขณะถ่ายไม่สามารถที่จะกดได้นะ เราต้อง กดตอนที่ พักจออยู่นะครับ ก็จะสลับมาที่จอหน้านะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นจอหน้านะครับ จอหน้าเซลฟี่นะ ก็ถามว่าสีสันถือว่าโอเคไหมผมก็ว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สู้แสงนะ ถ้าโดนแดดแรงๆนะก็มองไม่เห็นนะครับ อาจจะช่วยได้ในกรณีที่เอาไว้ดูนะครับ การใช้งานอย่างเช่นstatus นะครับในการกดอัดอย่างเช่นอ่ะเรากดอัดนะครับ มันก็จะมีนะครับสถานะนะครับ สีแดงๆนะฮะ ว่าแจ้งว่ามันมีการถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายที่โหมดอะไรนะครับ การสั่นเนี้ย 4K 60 fps นะครับ แล้วก็การสั่นในคอนการสั่นนะครับ แบตเตอรี่นะครับฐานะแบตเตอรี่แล้วก็ถ่ายไปกี่วินาทีนะครับ ประมาณนี้ นะ หยุดถ่ายก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ก็จะมีโหมดอะไรบ้าง โหมด ใช้เวลาหน่อยนะ slow motion เนาะ กดอีกที่หนึ่ง ก็จะเป็นโหมด loop record นะครับ กดโหมดอีกที่หนึ่ง ก็จะเป็นโหมด time lapse นะครับ 4K กดโหมดอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น normal photo นะครับ ถ่ายภาพนะครับ กดอีกที่หนึ่งก็จะเป็น automatic photo กดอีกที่หนึ่งก็จะเป็น continue photo นะครับ มี timed photo normal video นะครับ ก็คือมันจะวนลูปกลับมานะครับ เอาใหม่นะ อีกรอบหนึ่งนะครับ กดโหมดนะครับ จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะในการถ่ายนะครับ ก็มีโหมดถ่ายวิดีโอธรรมดา slow motion Loop recorder นะครับ ถ่ายวนนะครับ time lapse นะครับ ที่ถ่ายเร็วๆนะครับ ก็คือถ่ายเหมือน ตั้งเวลาถ่ายนะพวกถ่ายพระอาทิตย์ถ่ายรถวิ่งนะครับ ประมาณนี้ normal photo นะครับก็ถ่ายภาพทั่วไปนะครับธรรมดา automatic photo นะครับ ก็คือถ่ายอัตโนมัตินะครับ continue photo ก็คือถ่ายต่อเนื่องนะ ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ timed photo ก็คือตั้งเวลาถ่ายนะครับ แล้วก็จะวนกลับมาที่วิดีโอ อันนี้โหมดของไมค์จะเป็นโหมดธรรมดานะตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้นะครับไมค์ external นะครับต่อเข้าไปได้เลยนะ เมื่อเราต่อไมค์ external นะครับ เข้าไป เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่ามีสถานะอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไมค์นะครับภายนอก อันนี้จะเป็น พรีวิวก่อนนะ ผมทำการ mark ไว้เพราะเนื่องจากว่าผมไป test นะครับ test ในการ วัดขาแล้วก็จะพบว่าขา ในการวัดนะครับสองฝั่งมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเอามาใช้งานกับตัวกล้องปกตินะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นไมค์ที่มากับชุด ของแพ็กเกจเลยนะครับ ตัว AT-M60TR นะครับมาในแพ็กเกจนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้พวกไมค์ของ Akaso ได้นะ ที่เป็น USB Type C ของชุดของ V50 Pro นะครับ Wave 6 Plus Wave 7 Wave 8 นะครับ ใช้งานได้นะครับ เหมือนกันเอามาใส่เอาสามารถเอาใช้ได้นะครับ ผมเคยลองใช้มา นะ เดี๋ยวจะมาลอง ต่อที่จอนะครับ ดูไอคอนนะครับ ไอคอนใหม่ จะมีการ detect อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ เมื่อเสียบนะครับไมค์ข้างนอกเข้าไป ไม่มีการเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคโหมดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไมค์มันจะได้ยินแล้วนะใช้เป็นไมค์ครับ external ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายนะครับแล้วก็ ลองเกาไมค์ให้ดูนะ ทดสอบนะครับครั้งที่2นะครับในการใช้ไมค์ external นะเอาไมค์ไว้ตรงนี้นะครับ จะได้รู้ว่ามุมไหน อันนี้เลือกการตั้งค่านะครับเป็นแบบไมค์ built in นะไมค์ built in แล้วก็จะลองต่อเป็นไมค์สายนะครับ USB Type C นะอาจจะลองเกาดูนะครับ อันนี้คือไมค์นอกนะเดี๋ยวลองดูว่าเสียงได้ยินหรือเปล่านะครับนี่นะครับเลือกเป็นไมโครโฟนแบบ built in นะ แล้วก็เกาไมค์นะครับ จะลองเคาะ body ของตัวกล้องนะ อันนี้ก็ไมค์จะอยู่ตรงนี้นะ นี้ด้วยนะครับ ไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่าห้อยไว้ แล้วก็เคาะ body ของตัวกล้องนะครับ นี่ผมเคาะ body ตัวกล้องนะมันจะต้องได้ยินเสียงเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ถ้าเสียงมันใน body กับตัวไมค์สายมันแยกอิสระจากกันหรือว่ามัน auto นะครับ ไมค์ข้างนอกก็จะได้ยินเป็นแบบเกานะครับส่วนไมค์ body ก็จะได้ยินแบบเคาะหรือไม่ได้ยินเลยนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ให้ดูว่าโหมดการทำงานของ auto ของตัวกล้องมันทำงานได้ดีไหมนะครับ โดยการใช้ ไมค์ USB Type C นะ ขอกลับไปที่จอหลังนะครับเพราะเนื่องจากว่าการตั้งค่าบางอย่างไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ที่จอหน้าได้นะครับ กดกลับจอนะครับไปที่จอหลัง มาดูการตั้งค่านะครับไมค์นะครับ ไปที่การตั้งค่านะ เลือกไปที่ไมโครโฟนนะ ครับ นี่นะครับไมโครโฟนนะครับให้กดไมโครโฟนหนึ่งทีนะครับ จะมีโหมด built-in ไมค์นะครับ built-in ไมค์ก็จะติดทั้งไมค์ external แล้วก็ไมค์ใน body นะประมาณนี้นะครับ ให้เลือกเป็น auto นะลองเลือกเป็น auto นะครับ เลือก auto นะครับไมค์มันจะเป็นไอคอนแบบนี้ ไอคอนแบบนี้คืออะไรไอคอนแบบนี้คือไมค์สามารถรองรับไมค์ wireless ได้นะครับซึ่งไมค์ wireless จะต้องเป็นไมค์ wireless ที่ผลิตออกมาจากโรงงานนะครับ ตัวชิปหรือว่าตัวบอร์ดตัวนี้จะทำรับไมค์ wireless นะครับที่ผลิตออกมาจากโรงงานนะครับเป็นรุ่นของมันเองนะ ปกติไมค์ wireless นะครับถ้าสมมติว่ามันใช้งานได้นะครับไฟมันจะต้องเลี้ยงเข้ามาให้ด้วยนะครับอันนี้คือมันไม่รองรับนะครับมันก็ใช้งานไม่ได้ ตัวของไมค์ของมันเองมันจะเป็นช่วงของมันเองนะอันนี้ผมกดสุดนะครับนี่ นะครับปกติไฟมันจะต้องเลี้ยงเข้ามานะในวงจรเพื่อจะให้ไฟเลี้ยงนะครับ ต่อให้เป็นชุดที่มันสามารถที่จะต่อไฟเลี้ยงเข้าไปได้มันก็ใช้งานไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าตัวกล้องมันไม่ได้ทำเป็นแบบ audio interface นะไม่สามารถที่จะใช้ไมค์ wireless ใดๆเสียบไปได้นะครับ อยู่ดีพายุก็มานะโอเค มาเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวแล้วกันนะครับอ่ะ ไปที่เมนูการตั้งค่านะไปที่การ setting นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นแบบ เฟิร์มแวร์อะไรก่อนนะจะรีบถ่ายรีบไปแล้วกัน ฝนไล่ผมแล้วนะนี่ Device Information นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Device Information ก็คือแบรนด์ไม่บอกนะครับ เป็นโมเดล M40H ก็มันน่าจะติดมาจากตัวเฟิร์มแวร์เดิมนะครับ ก็คือเอาเฟิร์มแวร์เดิมมา modify นะครับของตัวรุ่น ATM 40R นะ โอเค เสียงลมก็จะได้ยินเสียงลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะโอเค ATM 60TR นะครับ ในเฟิร์มแวร์ของตัว M40H นะ ซึ่งตัวล็อตต่อไปนะครับ อาจจะมีการปรับแต่งเมนูนะครับ แล้วก็ทำไอ้พวกการตั้งค่าพวกวิดีโอ หรือว่าการตั้งค่าพวกไมค์ได้ดีขึ้นนะ จากเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ ยังถือว่าเฟิร์มแวร์น่าจะยังไม่ดีพอนะครับ ยังไม่ดีพอ เลือกเป็นใหม่ดูอีกนะ แล้วก็ใช้งานนะครับ
ที่ 4K นะครับ 60 frame per second นะ ES on ถือด้วยมือนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มใกล้จะตกแล้วนะครับ AT-M60TR นะ AT-M60TR เปิดกันสั่นนะครับ ที่ความละเอียด 4K 60 frame per second ลงมานะครับ จะสามารถเปิดกันสั่นได้นะครับ อันนี้มือผมลงน้ำหนักนะครับ แล้วก็มือผมก็ถืออยู่นะด้วยมือ ดูการสั่นนะครับของคุณภาพของภาพนะ อันนี้เดี๋ยวจะลองปรับ โหมดของการค่าวัดแสงเนี่ยเป็น average นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ผมจะมักตั้งเป็น center นะ อันนี้เป็น average นะครับ อันนี้การตั้งค่าวัดแสงจะเป็น center นะใช้ average นะ อันนี้ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ แสงก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ เมฆเริ่มไม่ค่อยมีนะ อันนี้คือเป็น average นะ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้การตั้งค่าวัดแสงถ้าเป็น average นะครับ อันนี้คือ average นะ แล้วดูการวัดแสงนะครับ ตั้งค่า average นะครับ การวัดแสงนะ วัดแสงนะครับ average อันนี้คือเช็คการตั้งค่าวัดแสงนะครับ center weight นะครับ center weight ก็คือวัดแสงจากตรงกลาง นะครับ center weight นะครับ วัดแสงจากตรงกลางนะครับ ตั้งค่าวัดแสงนะครับ เช็ควัดแสงนะครับ ตั้งค่าจากตรงกลางนะครับ ที่ความละเอียด 4K 60 frame per second นะ การตั้งค่าวัดแสงแบบเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุดนะครับ การวัดแสงแบบเฉพาะจุดนะ เป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะเป็นการตั้งค่าวัดแสงที่ดีที่สุดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ว่าการตั้งค่าแบบไหนจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวขอปรับความละเอียดมาเป็น 4K 30 frame per second ดีกว่านะครับ เป็นความละเอียดที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะสำหรับตัวกล้อง Action Cam ที่ถ่าย ได้ที่ 4K นะครับ หรือ 5K ที่ อ้างกันนะฮะ ประมาณนี้ละเอียดที่ 4K 30 frame per second นะ ES on ค่าวัดแสงแบบ spot นะครับ ค่าวัดแสงแบบ spot นะครับ
วัดแสงแบบ spot นะ spot metering นะครับ 4K 30 fps นะครับ EIS on ค่าวัดแสงแบบ spot นะครับ 4K 30 fps นะครับ EIS on นะ ค่าวัดแสงแบบ spot ผมถือด้วยมือนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างนิ่งนะ เพราะว่าตัวก่อนๆนี้ที่เคยทดสอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนิ่งเท่าตัวนี้เลย ผมไม่ได้อวยนะ เอาจริงๆแล้วก็หลายตัวผมจะวิจารณ์แบบตรงๆนะครับ รุ่นไหนที่น่าใช้ผมก็จะแนะนำนะครับ รุ่นไหนไม่น่าใช้มีข้อตำหนิตรงไหนผมก็จะบอกนะครับ เพราะว่ากล้องจีน มันจะจัดอยู่ในเกรดที่ cheap grade ราคาประหยัดเดียวๆกันหมดนะ เดียวๆกันหมดนะครับ เสียงก็เสียงจากตัวใน body นะ พูดห่างจากตัวกล้องประมาณ 1 ฟุตนะ ห่างจากตัวปากของตัวผม แล้วก็ตัวกล้องห่างประมาณ 1 ฟุตนะครับ White balance auto นะครับ ค่าวัดแสงเป็น spot นะ spot metering นะครับ ค่าวัดแสงแบบ average นะครับ ค่าวัดแสงแบบ average นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะ มีหยดเม็ดฝนตกลงมาแล้วนะครับ Center Wedge จะเป็นรอบหลังนะ อันนี้ผมเป็น average นะ ค่าวัดแสงแบบ average นะครับ 4K 30 fps นะครับ EIS on average 2.7K นะครับ 30 fps นะครับ EIS on ค่าวัดแสงเป็น Center Wedge นะ ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ผมต้องหลบฝนแล้วล่ะ นะครับ ก่อนที่กล้องจะโดนน้ำนะ ต้องหลบก่อนแล้วนะครับ นี่นะครับฝนตก โอเค เรียบร้อยเลยนะครับ test ไม่ได้แล้วฝนตกนะครับ 2.7K 30 fps นะครับ EIS on แล้วก็ค่าวัดแสงเป็น Center Weight นะ ประมาณนี้สำหรับ คร่าวๆนะครับ AT-M60TR นะพรีวิวในการพูดก่อนนะครับคร่าวๆใช้ไมค์ external ได้นะครับ แต่ต้องเป็นไมค์ของมันเองนะ ผมสั่งมาจากในชุดนะนี่ในกล่องแล้วก็จะมีแบบนี้ นะครับ ก็ซื้อเป็นชุดของมันดีกว่านะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะ ATM 60TR
แล้วกัน